สวัสดีครับ ทุกท่านเนาะ ครับเช้านี้พ่อคำเพชรกสิพาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนครับผม ว่าข้าวมันสุกมัน แก่ส่ำใดเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พุ่นเด้พี่น้อง โอ้ข้าวก็เริ่ม สุกแล้วเนาะเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มสุกเริ่มเหลืองแล้วใกล้สิได้เกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะพี่น้อง เสียง พระเพิ่น เทศน์หยังแหละทางวัดทางวานำเนาะพี่น้อง โอ้ ใกล้แล้วสิพอเกี่ยวแล้วพี่น้อง ไปเลาะไปเบิ่งทางพุ่นอีกพี่น้องไป เช้าส่ำนี้ก็ยังมีหมอกอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ยังมีหมอกอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากพ่อเพิ่นสิใส่ข้าวเจ้าหลาย ข้าวเหนียวก็มีคือกันแต่ว่าก็บ่หลายข้าวเหนียว ข้าวเหนียว3-4ไร่ นอกนั้นก็เป็นข้าวเจ้าเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะต่อไปอีกพี่น้องไปทางพุ่นแล้วไปทางแสงอาทิตย์พุ่นแล้วไป มื้อนี้พ่อคำเพชรก็พาพี่น้อง เลาะชมบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ โอ้ยหม้องนี้มันคือนอน คักแท้พี่น้องเนาะข้าวล่ม ข้าวล่มตั้งแต่ ช่วงมันม่านพุ่นล่ะลมมีลมแล้วมันล่มมันสูงเนาะพี่น้อง ข้าวสูงพอมีลมมามันก็ล่มผาถีบเลย ซุมนี่หว่านเอาเด้อพี่น้องในหน้าหว่านซุม หว่านหลายไร่หาหว่านเนาะ แถวนี้ดำ ดำเอาพี่น้อง ของนี่ดำ ดำกับหว่านมันก็งามต่างกันเนาะเป็น ห่วงกับเป็นหมากเป็นเม็ดต่างกันพี่น้องเนาะ แถวนี้ดำเอา บรรยากาศตามทุ่งนาบ้านพ่อคำเพชรเนาะ ก็บ่เป็นทุ่งใหญ่ทุ่งกว้างคือทาง ทุ่งกุลาฮ้องไห้เพิ่นเนาะพี่น้องเป็นทุ่งไผทุ่งมัน ไร่นาตากล้าก็บ่ได้ค่อยติดกันเดะทางบ้านผม มันบ่เป็นทุ่งเนาะ อยู่ส่งไผส่งมันหั้นนะพี่น้อง เพราะพื้นที่ทางบ้านผมเป็นที่สูง เป็นที่สูงเด้อพี่น้องส่วนมากสิบ่มีไร่มีนา มีก็น้อยเนาะ เป็นส่งเป็นหม้องอยู่มันบ่เป็นทุ่งราบคือทาง ร้อยเอ็ดสารคามนะพี่น้องทางพู้นโอ้ยทุ่งนาแนมสุดแสงหูแสงตา เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งก็ผู้ละ20-30ไร่เนาะทุ่งนา ทางผมนี่เป็นหม้อง แต่มีนาคู่คนอยู่ดอกหากเป็นหม้องเป็นส่งเป็นแจอยู่ บ่เป็นทุ่งราบ นี่คือพื้นที่ทางบ้านพ่อคำเพชรเนาะ มันเป็นพื้นที่สูงส่วนมากสิเป็น ภูเขาเนาะมันสูง พี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งทางหน้าอีกพี่น้องจัก ถ่ายเบิ่งอีกครับผม หม้องนี้ก็ล่มขนาดพี่น้องเนาะ เงยคอกระดอแกแดอยู่เขา มันล่ม เขามันสูงมีลมพัดมาก็ล่ม กำลังเงยคอขึ้นกระดอแกแดมันอยาก สิแก้ให้อยู่บ่ล่ะเนาะ แก้ให้ใครอยู่ นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศหน้าพอ ของพ่อคำเพชรเนาะ มื้อนี้พามาลงมาชมทุ่ง พู้น ทางพุ่นก็ไปบ่ได้ไปได้อยู่หากบ่ได้พาย่างนำมองไปไกลๆกับแม่นเบิดล่ะพี่น้องนาก็บ่หลายไร่ดอก แต่ได้ข้าวอยู่ประมาณ100กว่ากระสอบอยู่ส่ำนี้ก็ได้ ถ้าดำเอาดีๆก็แฮ่งได้150พู้นนะพี่น้อง อันนี้ว่า หว่านสะทรายไปถิ่มปลาไปฝนก็บ่ตกช่วงแรกๆเนาะ เขาก็มาเละเปเปดไป ก็มามีช่วงนี้แหล้วนี่พี่น้อง ช่วงไร่แถวนี้ได้ดำแหน่มันก็งามแหน่อยู่ เป็นห่วงเป็นกอ แต่ว่าเป็นข้าวเจ้ามะลิเด้อพี่น้องเนาะ เป็นข้าวเจ้ามะลิหลายกว่าบ่มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้อย ส่วนมากก็สิมีต้นไม้ เป็นต้นกุงเนาะ ตามคันนานี่ พอละจงไว้ พอเราเอาบ่ให้ปั๊มเราเอาไว้ต้นกุงต้นหยัง หลายอยู่พี่น้อง เป็นบรรยากาศทุ่งนาอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปชมทุ่งนาแล้วก็ขึ้นชมสวนมันพี่น้องไปชมสวนมันสำปะหลังเนาะ แล้วพ่อคำเพชรก็สิเลาะขึ้นเมือบัดนี้ครับผม พู้นพี่น้อง หลังจากชมทุ่งนาแล้วเนาะ ก็มาชมสวนมัน ชมสวนมันไปพี่น้อง อันนี้ทางผ่ากลางเนาะ ทางนี้ก็สวนมันของน้องพี่น้อง น้องเขาปลูก ทั้งสองข้างนี่ของน้องสาว ง่าไปจนฮอดบ้านไปแล้วพี่น้องเนาะ เกือบฮอดบ้าน ไป เดี๋ยวพ่อคำเพชรย่างไปพุ้นนี่พี่น้องพุ้น เลาะเมือแล้วบัดนี้ ไปนำทางตัวนี้ละครับผม ไป สิเป็นหัวอยู่บ่พี่น้อง หัวสิใหญ่อยู่บ่เนาะ เบิ่งแล้วก็กำลังลงหัว มันสำปะหลัง ก้อนหินก้อนนี้ก็อยู่ใจกลางเลยพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มันก้อนใหญ่ ก้อนหินธรรมชาติเนาะ แต่ก่อนมันก็เป็นโคก และแถวนี้เป็นป่า เป็นต้น มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ แต่ 30-40 ปีหลังพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นมาซื้อ ก็เลยปั๊มเลยยัง อันนี้ต้นลำไย ต้นลำไยพี่น้อง ต้นลำไย มีเป็นช่วงเป็นช่วงครับ อันนี้ต้นมะเฟือง โอ้ ต้นหมากไฟพี่น้อง โอ้ ไฟมีหลายต้นเนาะ อยู่เทิงก็แม่นต้นหมากไฟ ต้นมะขามพี่น้อง พ่อเพิ่นปลูกไว้ ก็พอแต่ได้กินนะ พอได้ขายดอกบักไฟนี่ก็ได้ มันบ่งาม ฮะ พี่น้อง คลิปนี้พ่อคำเพชรกะลงไว้ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจช่องพ่อคำเพชรคือเก่านะพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ